อึ้งไปเลยเมื่อหยินหมิงซานนะครับมหาเศรษฐีจีนหมื่นล้านทำไมเลือกไปอยู่บ้านพักคนชรา หยินหมิงซานซึ่งเกิดในนครฉงชิ่งนะครับประเทศจีนแม้จะเติบโตในครอบครัวที่มีเรียกว่ามีฐานะมาก แต่ชีวิตกลับต้องเผชิญกับความยากลำบากหลังจากที่จะต้องสูญเสียบิดา เขาได้รับการยกย่องว่าเป็นอัจฉริยะทางคณิตศาสตร์แต่กลับถูกจองจำเกือบ ยี่สิบ ปีในข้อหาที่เกี่ยวกับคำพูดที่ไม่เหมาะสมกับสมัยนั้น ระหว่างที่อยู่ในเรือนจำนะครับ เขาใช้เวลาในการศึกษาค้นคว้าเรื่องเศรษฐศาสตร์และภาษาอังกฤษ เมื่อได้รับการปล่อยตัวในวัย สี่สิบเอ็ด ปี เขาเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยการเป็นนักแปลและครูสอนภาษาอังกฤษ ต่อมาได้ก้าวขึ้นมาเป็นรองผู้อำนวยการของสำนักพิมพ์ฉงชิ่งนะครับ จนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า เขาเข้ามาบริหารบริษัทที่ขาดทุนและสามารถพลิกฟื้นให้มีกำไรได้ภายในเวลาเพียงแค่ครึ่งปีเท่านั้น จากนั้นในวัย ห้าสิบสี่ ปีได้ก่อตั้งกลุ่มบริษัทหลีฟ่านนะครับ ซึ่งกลายเป็นธุรกิจที่มีชื่อเสียงในวงการผลิตรถยนต์และรถจักรยานยนต์ แม้จะประสบความสำเร็จจนติดอันดับหนึ่งใน ห้าสิบ มหาเศรษฐีของประเทศจีน แต่หยินหมิงซานนะครับกลับเลือกที่จะใช้ชีวิตบั้นปลายในบ้านพักคนชรา แม้ลูกหลานจะพร้อมดูแล เขากลับมองว่าการเลี้ยงลูกไม่ควรที่จะหวังให้พวกเขากลับมาดูแลเมื่อแก่เฒ่า เขากล่าวว่าเรามีลูกเพื่อรักและเลี้ยงดูพวกเขา ดังนั้นไม่ว่าผมจะอายุเท่าไหร่ ผมก็ไม่อยากจะรบกวนลูก เขาเชื่อว่าบ้านพักคนชราที่มีทีมงานมืออาชีพและสิ่งอำนวยความสะดวกที่ดีๆ เป็นทางเลือกที่เหมาะสมกว่า เพราะต้องการอิสระภาพในการใช้ชีวิตโดยไม่อยากเป็นภาระของครอบครัวที่ยังมีหน้าที่และชีวิตของตนเอง การตัดสินใจของหลินหมินซานสะท้อนถึงความมุ่งมั่นและความรับผิดชอบต่อชีวิตของตัวเอง แม้จะมีทรัพย์สินมากมาย แต่เขากลับเลือกเส้นทางที่จะทำให้ตนเองและครอบครัวมีความสุขและสงบสุข ซึ่งเป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนในการมองหาความหมายที่แท้จริงของชีวิต
หมดปัญหาผมบางขาดหลุดร่วงด้วยสวรรณาจาระเน่เคลลาเจนวอลุ่มพลัส แชมพูและครีมนวดผมที่ช่วยลดการขาดหลุดร่วงของเส้นผมอย่างมีประสิทธิภาพ